<laughs> มาป้าแกะให้แปะให้
คิน <laughs> ติ๊กเกอร์อยู่ไหนคิน ติ๊กเกอร์อยู่ไหน
ไปเอาติ๊กเกอร์อีกมาไปเอามาอีกไปเอามาอีกไปเอามาอีก
คิน ติ๊กเกอร์อยู่ไหนนะ
ไปยัง มา แปะให้
แปะตรงไหนแปะตรงไหนคิน
มานี่ เรียบร้อย
ติ๊กเกอร์อยู่ไหน ไหน ไหน <laughs> สวยจังเลย สวยไหม คินสวยไหม ไหนหันหน้าให้แม่ดูหน่อย
ไปเอาติ๊กเกอร์ไปเอาติ๊กเกอร์อีกไปเอาติ๊กเกอร์อีก
บ้า
หมดแล้ว
คินสวยไหมไหนแม่ดูดิ เอ้ยหลุด หยิบอะไรอะคิน
ติ๊กเกอร์มันติดพื้น
หยิบได้เปล่า คิน เอาหยิบไม่ได้อีก ขอความช่วยเหลือ <laughs> ไหนแม่ดูดิ ไหน ไหนติ๊กเกอร์ ก็นั่นไงเออก็หยิบขึ้นมาได้แล้วนี่ อืม ไหนแม่ดูดิรูปอะไร รูปอะไรเนี่ย อ๋อรูปผึ้ง ติดตรงนี้ อ่ะ ไหนตรงไหนอีกเนี่ยติ๊กเกอร์อยู่ไหนอีก มีติ๊กเกอร์ไหม หมดยัง นี่ไงเนี่ย อ่ะติดตรงไหนอีก ดิ้ง <laughs> ไหนไหนหันหน้าให้แม่ดูหน่อย สวยไหมหมดยังอ่ะ มันหายไปไหนหมดแล้วอะ ฮะ มันหมดแล้วนี่ เบอร์ปีแล้ว ไหนหันหน้าให้แม่ดูหน่อย คินหันหน้าให้แม่ดูหน่อย คิน <laughs> สวยจังเลยสวยจังเลย